สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ YingKu นะคะ พื้นที่ที่เราจะค่อยๆ พาหัวใจของเราให้รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะคุยกันในหัวข้อที่อาจจะฟังดูง่าย แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะทำยากสำหรับบางคนค่ะ นั่นก็คือถ้ามันแย่ก็แค่เดินออกมา ฟังดูเรียบง่ายเหมือนแค่ลุกเดินแล้วก็ปิดประตูนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วค่ะ กับหลายคนนี่คือการต่อสู้ทางใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ ทำไมเราถึงไม่เดินออกมาทั้งๆที่รู้ว่ามันแย่นะคะ เพราะว่าเรากลัวค่ะ กลัวอนาคตที่ไม่แน่นอน เพราะว่าเราผูกพัน ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความคุ้นชิน หรือความผูกมัดบางอย่าง และเราก็รู้สึกว่าเรายังทนได้ค่ะ เรามักจะเอาความอดทนมาเป็นเครื่องมือที่ทำร้ายตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัว เราอาจจะรู้สึกผิด หรือว่าไม่อยากจะทำร้ายอีกฝ่าย และเพราะเรายังไม่เห็นคุณค่าในตัวเองมากพอนั่นเองค่ะ แต่นั่นแหละค่ะ ที่เราอยากจะพูดกันในวันนี้ เราไม่ได้เร่งจะให้ใครเดินออกมาในตอนนี้โดยทันทีนะคะ แต่เราอยากจะพาไปดูความเป็นจริงว่ามันไม่ผิดที่คุณจะอยู่ แล้วมันไม่ผิดที่คุณจะเดินออกมาค่ะ การเคารพตัวเองคือก้าวแรกนะคะ บางครั้งความรู้สึกที่เราไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับ เช่นตอนนี้เราเหนื่อย เราไม่ไหว เราไม่รักแล้ว หรือว่าเราไม่อยากอยู่ตรงนี้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาค่ะ อย่ากลัวที่จะยอมรับความจริง แม้ว่าจะขัดกับความคาดหวัง หรือว่าคำสอนที่โตมาแล้วบอกว่าคุณจะต้องอดทน การอยู่ในที่ที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า นั่นไม่ใช่เป็นการฝึกความอดทนนะคะ แต่นั่นคือการลดคุณค่าและความภูมิใจในตัวเองค่ะ และการที่เราจะเดินออกมาได้อย่างแข็งแรงนะคะ นั่นหมายถึงว่าเราได้มีการเตรียมใจ เตรียมแผน เตรียมทางเลือก มีพื้นที่ support เช่นเพื่อน ครอบครัว หรือคนที่พร้อมรับฟังและไม่ตัดสิน รู้เท่าทันด้วยสติค่ะ ตัดสินใจจากความจริง ไม่ใช่ความรู้สึกชั่ววูบ ยอมรับว่าอาจจะมีความคิดถึง แต่อย่าให้ความคิดถึงนั้นลากเรากลับไปอยู่ที่จุดเดิม แล้วกรณีที่ออกมาแบบยังเจ็บล่ะคะ ใช่ค่ะ นั่นคือการตัดสินใจแบบเปราะบาง เช่น อาจจะเกิดขึ้นหลังการทะเลาะ หรือว่าร้องไห้หนักๆ การออกมาแล้วกลับไปซ้ำ เพราะว่าไม่ชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไร และก็ยังโทษตัวเอง และไม่มั่นใจว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่มันดีกว่าไหม แต่ไม่ว่าแบบไหนคุณไม่ผิดค่ะ บางคนต้องเจ็บก่อนถึงจะหายดี บางคนต้องเดินออกมาแล้วเริ่มมองเห็นโลกใหม่ แค่คุณกล้าเดินก็ถือว่าคุณชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ วิธีฟื้นฟูใจตัวเองหลังจากที่เราเดินออกมาแล้วนะคะ หนึ่ง สร้างพื้นที่ปลอดภัยค่ะ ให้ตัวเองได้ร้องไห้ไม่ตัดสิน สอง เขียนความรู้สึก เขียนทุกอย่างที่อยากพูดนะคะ แต่ว่าไม่ได้พูด หรือพูดกับใครไม่ได้ค่ะ สาม ขอบคุณตัวเอง ที่รักตัวเองมากพอที่จะเดินออกมา สี่ ฝึกอยู่กับตัวเองค่ะ ด้วยกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกดี เช่นออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ดูหนัง ทำพอดแคสต์ หรือว่าโอบกอดตัวเอง ห้า ขอความช่วยเหลือค่ะ ไม่ต้องกลัวที่จะพูดว่าตัวเองยังไม่โอเคกับคนที่พร้อมจะเข้าใจ ข้อที่ หก ค่ะ ให้เวลาการเยียวยาไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนนะคะ แต่มันมีจังหวะของมันค่ะ เชื่อไหมคะว่าแค่เดินออกมาคุณก็จะเริ่มหายใจโล่งขึ้นแล้ว บางคนอยู่ในความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ที่ไม่ดีมานานมากค่ะ จนรู้สึกว่ามันคือชีวิต แล้วก็ลืมไปว่าชีวิตที่ดีมีหน้าตาหรือว่ารูปแบบอย่างอื่นด้วย ชีวิตที่คุณไม่ต้องกลัวว่าจะเจออะไรแย่ๆตอนกลับบ้าน ชีวิตที่คุณไม่ต้องทำตัวดีตลอดเวลาเพื่อให้ใครรักค่ะ ชีวิตที่คุณไม่ต้องเก่งหรือว่า perfect ตลอดเวลาทั้งที่โคตรเหนื่อยเลย ชีวิตที่คุณเป็นคุณได้จริงๆค่ะ คุณมีสิทธิ์เลือกความสบายใจนะคะ และคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครอนุญาตค่ะ ถ้ามันแย่ไม่ต้องฝืน ถ้ามันเจ็บไม่ต้องแกล้งยิ้มค่ะ ถ้าใจมันร้องไห้ ร้องออกมาเลยไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง แล้วถ้ามันไม่ใช่ เดินออกมาค่ะ แล้วเมื่อวันหนึ่งคุณหันกลับไปมองนะคะ คุณจะขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่กล้าเดินออกมาแม้จะยังมีความกลัว เพราะนั่นหมายถึงคุณกล้าที่จะรักตัวเอง และมองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ